วันนี้คุณก็กำลังอยู่ในช่วงเวลาว่างนะครับวันนี้เราจะมาเล่นไมน์คราฟนะครับใช่เราถ้าคลิปนี้ผมโดนน้ำผมคลิปมันจะจบคลิปทันที อ๋อไม่ใช่มันจะจบคลิปทันที แล้วคือตอนนี้มัน ผมก็ต้องหาดินไปก่อน คือผมปลูกต้นไม้ไม่เกิดมันไม่ยอมเกิดสักที ผมห้ามโดนน้ำนะถ้าผมโดนน้ำแล้วแบบ ผมจะตาย เอาไม่ใช่คลิปมันจะจบ ผมก็ได้รับไอเดียมาจากช่องพี่วินนั่นเองครับ ผมก็ขอประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็จะต่อบล็อกไป ก่อนนั้นเพื่อไปตัดไม้นะครับ อืมไปตัดไม้ก่อน ไม่มีเสียงอะไรเลย เอ้ยไม่ได้ดินตก ผมต้องปิดเสียงเกมก่อน ยังไม่โดนนะ เอามา อืม ฟึบ โอ้ไม่นะทุกคนดีมันไปอีกอันแล้ว โอ้ my god ผมจะรอมันเด้งเข้าตัว สวย มา เหมือนเดิมสเต็ปเดิม นานแล้วนะเนี่ย ไปยังไม่ถึงไหนเลยนะ โอ้ เออโอ๊ยมันก็ครบนี่หว่า คิมมี่หนูโต มา รอมันขึ้นมาเข้ามาเด้งเข้ามาสวยงาม จะถึงแล้วนะครับ ปล่อยเขาไปเถอะครับ เดี๋ยวเขาก็กลับมาหาเราเอง นั่นแหละครับ ไปครับช่วยคุณได้ครับ ผมไม่ตกหรอกเชื่อผมเห็นไหมตึงปะเออ เฮ้ย ไม่ตกนะเออ หยิบมา เยี่ยมเลย ผมจะ กระโดดไปแล้วนะ ผมพูดเล่น อยากให้คลิปนี้จบไว้ไม่หรอเออ ต้นไม้ผมก็ยังไม่เกิดเหมือนเดิม น่าจะแล้วล่ะ โอ้โหโอ้โหตัดไม้เลยตัดไม้เลย เราห้ามเอาดินจากตรงนี้นะเออ เราห้ามเอาดินจากตรงนี้ อืม คือแบบ เกิดบุยมุ้ยนะเออ ว้าวว้าวมาเจอดินนะครับทุกคนว้าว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 ว้ ว้าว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 ตรงนั้นมี airdrop ด้วยเหรอไม่เคยไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย อ้าวเพิ่งรู้เลย ที่จริงก็สร้างเองนั่นแหละแต่ลืม ว้าวว้าวว้าวเผื่อ craft stick จนมาหมดเลย ผมว่าน่าจะไปเอากล่องตรงนู้นก่อนนะผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างผมลืมแล้ว เขาแบบ อืม ตั้งนานอ่ะกว่าจะต่อมาได้ แล้วคือดูระยะทาง ดูเหมือนไม่เยอะใช่ไหมที่จริงมันเยอะมากๆเลย เออตัวเองยังไม่มีตัว craft อีกหรอ มีที่อย่าหลอกผมครับ อยากได้ pickaxe เหล็กอะตอนเนี้ย pickaxe ไม้ก็ได้อยากได้แค่นั้นแหละ จะมืดละ monster จะออกมาแล้วตายตายแน่ๆตายแน่ๆ ผมขอแบบ อันนี้ไม้ก่อนผมขอตัดไม้ให้หมดก่อนผมจะเอาไปทำเป็น จะเอาไปทำเป็นบล็อกไปต่อนะ ผมน่าจะใช้แบบอันน้อยๆนะครับ ถ้าคือผมโดนลาวาแล้วแบบแช่บ่อออนเซ็นไปเลยอะ แล้วคือแบบแล้วผมห้ามลงน้ำเลยถ้าผมลงน้ำแล้วแบบคลิปมันจบเลยอะเออ นะ อืม ผมไม่มีหวังกับต้นไม้ตรงนั้นเลย อันนี้มันปลูกติดนะแต่ แต่ แต่มันไม่ติดในต้นนั้นนะ เก็บอ่ะ โอเค แล้วก็จะเอาไปทำเป็นไม้อืม นี่ตุ๊บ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  แล้วก็จะเอาไปเป็นทำอันนี้ฟูบ เราจะได้ไม้เยอะๆปุ๊บปุ๊บโอเคน่าจะพอแล้วนะเราจะไปเอาของฝั่งนู้น อู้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 ตกใจหมดเลยอู้ ว้าว ไปกันไปกัน ถ้ามันมีเสียงเข้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อืม อืม อีจะถึงไม่ถึงแล้ว ผมจะได้อะไร เอ้า มีขวานอยู่มีขวานอยู่ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันเปิดไม่ได้ ผมจะได้เป็นธนูออกมาทำไมก่อน เอามาทำไมก่อนใครเป็นคนใครเป็นคนเอากล่องวะตบหัว <coughs> เออ พี่เขียวมาทำไมอ่ะ เฮ้ย ผมไม่ไหวกับพี่แล้วนะคุณเขียว คุณอ่ะต้องเจอแล้วผมอ่ะจะขอบอกไปขอคุณนะครับ ครับทำไมฮะครับทำไมก่อนมีธนูไหมล่ะ เออมันตายแล้วมันตายแล้วทุกคนมันตายแล้วมันตกน้ำแล้ว จบคลิปจบคลิปไม่ใช่ มาถึง creeper ตกน้ำมุกไม่ฮาครับใช่ผมรู้ <laughs> มุกมันไม่ฮาเมื่อกี้เกือบตกน้ำตาย ไม่ใช่ตกน้ำตายสิเมื่อกี้เกือบจบคลิป เพราะว่าเดินเข้าไปแล้ว creeper มันจะไม่ว่ายน้ำมาหาผมใช่ไหม เห็นไหม creeper มันไม่กล้ามา ทำไมเหรอ ผมก็ไม่รู้ ผมน่าจะขึ้นไปได้อู้ว้าวอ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 ้าวเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โอเค ตอนนี้ creeper มันก็ไม่วิ่งมาหาผมหรอก เชื่อผมผมเรียนมา มันไม่ระเบิดหรอก อืม ระเบิดสิวายวะ นี่ ผมต้องทำสิ่งนี้นะครับ เพื่อทุกคน ทุกคนว่าผมลืมอะไรหรือเปล่า นั่นแหละ ไม่เห็นลงมาสักทีเลยช่างมันเถอะ ว้าว ตรงนี้มีกับข้าวเยอะแยะมากมาย มาซื้อรถกับข้าวกันนะครับ ไปไปไป เราต้องพวน พวนอะไรครับ พวงองุ่นเหรอ เปล่า พรวนดิน เอามุกไม่หายอีกแล้ว โอเค ไม่ต้องเล่นละ โอ้มุกไม่หานะครับ อย่า อย่าหาเล่นนะครับ เฮ้อเฮ้อ ไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะมีคนดูหรือเปล่า แต่ถ้ามีก็ช่วยกดไลค์หน่อยนะ ถ้ากดไลค์แล้ว อยากให้ผมทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มา ถ้าผมไม่ขี้เกียจ และถ้าผมมีเวลา อาจจะได้ลงคลิปแค่อาทิตย์ละครั้งหนึ่งวันเสาร์อาทิตย์ เฮ้ย ผมก็ไม่รู้สิ ก็ ก็จะลงแค่นั้นแหละ ผมว่าจะไม่ไปเอาตรงนั้นแล้วนะ เพราะว่าผมยังไม่หิวเลย ผมได้เอาแต่ย่องย่องย่อง ถามว่าอันนี้จำเป็นไหมก็บอกไปเลยว่า ไม่ มันจะไม่ตก แล้วคือเราต้องไปที่เกาะลาวานั่น เอาจริง ผมว่าถ้าไม้ไม่พอ ผมจะต้องตายแน่ๆ ขอให้มันพอนะ หกสิบห้าบล็อก ไป ถามว่าแล้วปลูกข้าวทำไมเหรอ ตอนแรกคิดว่าจะหิวตาย แต่ไม่ ไม่หิว ถ้าคุณจะถามว่า airdrop อีกอันนึงมันทำไมไม่ไปเอา คำตอบคือผมจำได้ว่าผมใส่อะไรลงไป นั่นก็คือเนื้อเบคอนหกสิบสี่ชิ้นนั่นเอง นั่นแหละคือปัญหา ผมก็เลยไม่ไปเอา แล้วคลิปนี้จะเดินทางมาเก้านาทีแล้วนะ แปดนาทีกว่าๆแล้วเนี่ย แปดนาทีห้าสิบแล้วเนี่ย โอ้โห ผมถือกับว่าคอ แล้วคือแบบ ถ้าเราไปทางนั้นเรามีถูกกลายเป็นไอ้นี่เผาแน่นอน ขนมปังเผาแน่นอน ใช่ไหมล่ะ ใช่ ระดับผมอยู่แล้ว นี่ เป็นไง ตึงไหม ตึง ตึงมาก ต้องรีบออก ต้องรีบออกนะ ก่อนที่มันจะไหม้ หรือว่ามันไม่ไหม้ ไม่ไหม้หรอก ทำไปเลย เห็นไหม ไม่ไหม้ ไม่ไหม้ แบบ มันไม่ไหม้เลยนะ อืม มันไม่ไหม้เลยนะ เออ มันไม่เคยไหม้อยู่แล้ว เชื่อผม มันไม่ไหม้ คุณดูยังไงให้มันไหม้ ฮะ เออกระตกอืม อืม ไอ้ ปวดพีด ฟุบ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 ดิต่อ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  ไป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  ผมเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับทุกคน ผมอยากจบคลิปแล้ว ผมจะทำในสิ่งที่คุณคิดครับเพื่อครับผมจะไม่จบคลิปง่าย ค่าบล็อกผมมันหมด ผมจะจบคลิป ผมจะ ไปถึงฝั่งฝันไม่ได้ แล้วถ้าผมไม่ด้วย ผมจะ ทำยังไง เออ ทำไมเราไม่ทำแบบสองร้อยไอคิว ทุกคนคิดเหมือนผมใช่ไหมครับ เพื่อเขาผมก็คิดว่าโง่ครับผมไม่ขวานเนอะผมไม่ขวานนะครับอย่าครับผมไม่ขวาน ว่ะ เกือบแล้วเชียว นี่ เราไม่ใช่สเต็ปสองร้อยไอคิวว่ะ ไม่เตือนผมเลย โอ้ คุณไม่เตือนผมเหรอ สิ่งที่ไม่ดีนะครับ ผมอยากรู้มากเลยว่า ตอนนี้คลิปจะยี่คลิปจะสิบสองนาทีแล้วเพิ่งเพิ่งสิบเอ็ดนาทีไม่ใช่เหรอ ผมจะไปถึงไหมตัดภาพตอนที่ไปถึงเลยแล้วกันนะครับทุกคน ถ้าดูมาถึงตอนนี้แล้ว ฝากถามหน่อยนะครับว่า ไอ้ที่ฝนตกมันตั้งแต่สิบนาทีแรกเนี่ย น่าเป็นน้ำหรือเปล่าครับ?